สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเสนครับจากบริษัท NNT Organize ครับแล้ววันนี้ครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดสมุทรสาครครับวันนี้เรามาทำการฉีดโฟมนะครับใส่ทุ่นเรือนะครับเป็นเรือสแตนเลสครับเป็นเรือสำหรับท่องเที่ยวนั่งชมวิวนะครับให้กับลูกค้านั่งตาม แม่น้ำแม่กลองไปถึงจนทั่วเลยครับเพื่อที่อันนี้เป็นเรือเช่านะครับที่เห็นข้างหลังเราอยู่นี่ก็คือเป็นเรือเช่าที่สำหรับให้ลูกค้า เช่าแล้วก็นั่งเรือไปตามคลองนั่นเองครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่าเราจะทำการฉีดแบบไหนแล้วฉีดยังไงครับเดี๋ยวตามไปดูครับ ขั้นตอนแรกนะครับที่เราจะทำการฉีดเรือลำนี้ลูกค้าขอให้เรานะครับ เน้นความสวยงามนิดนึงเพราะว่าเรือเนี่ยเป็นเรือสแตนเลสข้างนอกดูสวยงามเราจึงทำการครับต้องเจาะข้างในระหว่าง ทุ่น2 3 3ลูกนี้ครับเจาะตรงกลางนะครับซ้ายขวานะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเจาะเลยครับ ตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังทำการเจาะอยู่ครับนี่ครับทำไมถึงไม่เจาะข้างนอกเห็นไหมครับเพราะว่าลูกค้าต้องการความสวยงามนั่นเองข้างในก็จะแคบนิดนึงครับเพื่อให้ได้มุมเจาะแล้วก็ได้ระยะของการฉีดโฟมด้วยครับเราก็ต้องกะระยะให้ดีนะครับเพื่อโฟมที่จะได้เข้าไปถึงทั่วถึงทั้งทุ่นครับทุ่นตัวนี้นะครับความยาวนะครับ5 เมตรครับเส้นผ่าศูนย์กลางครับอยู่ที่45 เซนเองนะครับตัวนี้มีทั้งหมด3ทุ่นข้างในนะครับก็เราจะฉีดทั้งหมด3ทุ่นเลยครับฉีดเต็มและเนื่องจากที่ลูกค้าให้เรามาฉีดในวันนี้เพราะว่าคราวที่แล้วเรามาฉีดให้ลูกค้าแล้วครับ1ลำเป็นเรือพอนทูนครับสำหรับนั่งท่องเที่ยวนั่งชมครับเป็นเรือขนาดใหญ่อยู่ฝั่งนู้นครับเราฉีดเต็มไปแล้วครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าลำนี้ที่เราเคยมาฉีดนะครับแล้วก็ให้ดูเปรียบเทียบว่าลำนู้นใหญ่กว่าลำนี้มากแล้วลูกค้าเห็นผลครับว่าฉีดไปแล้วเรือลอยขึ้นครับรับน้ำหนักได้ดีขึ้นนะครับแล้ววิ่งได้ดีขึ้นนั่นเองทำความเร็วได้ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองเนื่องจากลูกค้าเทสลำแรกแล้วนะครับจึงให้เรามาทำการฉีดลำที่2และอีกอย่างครับ จะป้องกันน้ำรั่วซึมได้ป้องกันการรั่วซึมและป้องกันการผุการก่อนการฉีกขาดของทุ่นเหล็กได้ทุ่นสแตนเลสได้ทุ่นสแตนเลสส่วนมากจะไม่ผุหรอกครับแต่ว่าจะเกิดการฉีกขาดหรือการปิดของทุ่นนั่นเองเวลาชนนะครับแต่ว่าถ้าฉีดโฟมไปแล้วการฉีดโฟมก็จะช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับทุ่นสแตนเลสไม่ให้ทุ่นสแตนเลสเกิดการฉีกขาดได้ง่ายนั่นเองครับอันนี้ก็คือข้อดีของการฉีดโฟมนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการฉีดกันต่อไปเลยครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับทีมงานของเรานะครับได้ทำการเริ่มฉีดแล้วครับตอนนี้ก็ฉีดกันมาเกือบจะเสร็จลำแรกแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าฉีดแล้วเป็นยังไงครับตามมาดูเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับนี่ก็ฉีดมาถึงหัวนะครับเพราะว่าเราไล่จากท้ายนะครับแล้วก็ฉีดมาถึงหัวเดี๋ยวดูครับเนี่ยด้านนี้เต็มแล้วครับเดี๋ยวส่องด้านนี้ครับถ้าเต็มแล้วโฟมก็จะออกมาอย่างนี้ครับ อันนี้คือเต็มแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำการปิด epoxy อีกชั้นหนึ่งเพื่อกันป้องกันน้ำเข้าแล้วป้องกันการซึมน้ำเข้าไปในโฟมได้แต่ถึงไม่ปิดก็อยู่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราป้องกันให้ความงานเรียบร้อยนะครับเป็น 100% นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ฉีดแล้วกับยังไม่ฉีดกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างรุ่นที่ยังไม่ฉีดนะครับนี่ครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับตรงนี้เราฉีดเต็มหมดแล้วนะครับแล้วอันนี้ครับนี่อุปกรณ์นะครับในการเช็คนะครับสั่งมาจากอเมริกาตัวนี้นะครับก็แพงมากพอสมควรเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูครับอันนี้ครับเห็นไหมครับเราฉีดแล้วนะครับตัวนี้ฉีดแล้ว ตรงนี้ยังไม่ฉีดครับเนี่ยวิธีการเช็คนะครับว่าเราฉีดเต็มหรือไม่เต็มฉีดทุ่นเต็มหรือไม่เต็มเนี่ยโดยใช้อุปกรณ์ตัวนี้ครับจากอเมริกาเท่านั้นครับในการเคาะครับ ความหนาแน่นจะสูงมากเสียงจะต่างกันเยอะเลยครับเห็นไหมครับอันนี้คือเนี่ยครับนี่คือยังไม่ฉีดนะครับท่อนเดียวกันแต่ว่ายังฉีดไม่ถึงหัวก็เลยยังไม่เต็มนะครับแต่ถ้าเต็มแล้วทั้งลำนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ฉีดจนเต็มหมดแล้วก็คือ ลำนี้ก็เกือบจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดู ครับแล้ววันนี้นะครับเราก็ทำการฉีดโฟมเรือนะครับใส่ทุ่นเรือสแตนเลสนะครับ2ลำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นยังไงบ้างครับกับการพามาดูการทำงานของบริษัทเรานะครับก็มีตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนยังไม่ทำจนถึงฉีดเสร็จแล้วแล้วก็ฉีดเต็มแล้วแล้วถึงปิดอีพ็อกซี่นะครับเราก็ถ่ายให้ดูถึงขั้นตอนทุกอย่างนะครับให้ผู้ชมทุกท่านได้รับชมนะครับและส่วนวันนี้ครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมผลงานดีๆจากทีมงานบริษัท NNT Organize และฝากผลงานของพวกเราด้วยนะครับทางช่องทาง YouTube ด้านล่างนี้ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Line หรือว่า TikTok ครับก็สามารถติดต่อพวกเราได้ทุกช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับได้ทุกช่องทางสอบถามเรื่องราคาการประเมินหน้างานการดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อทีมงานพวกเราได้ส่วนวันนี้ผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์และบริษัท NNT Organize ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ